เช้านี้เราก็เดินมาที่ร้านกาแฟ ที่อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชนะครับ ในมุมซีวิวมุมใหม่ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วมุมนี้ยังไม่มีนะครับ สวยมากครับมุมนี้ ร้านกาแฟตรงเนี้ยที่อยู่บน ร้านอาหารของอุทยานเนี่ย จะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าด้วยครับ เดี๋ยวเดินไปดู นี่ร้านกาแฟตรงด้านนี้ครับ พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อยุ้ยค่ะ
พี่ยุ้ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่ก็ แวะมาทานกาแฟตอนเช้าๆที่นี่ครับ แล้วก็มาชม พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ได้เลย ราคาไม่แพงและหอม อร่อยครับ นี่ครับ อีกสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เวลาประมาณเกือบๆจะหกโมงละ ประมาณหกโมง เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นตรงนี้ครับ นั่งดื่มกาแฟ มุมใครมุมมันครับ มีหลายมุมให้เลือก โอ้โห นี่เห็นครับ วิวสวยมาก ครับ เดี๋ยวพี่ยุ้ยจะมา อาบอกเกี่ยวกับ กาแฟที่ อุทยานแห่งชาติที่นี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับกาแฟของเรานะคะ ใช้ชื่อว่าอุมยอม Coffee ค่ะ เป็นกาแฟที่ส่งเสริมให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง เอ่อ งดการตัดไม้ทำลายป่าด้วยการปลูกกาแฟ แซมในพื้นที่ของหมู่บ้านเขาอะนะคะ แล้วก็เราก็มาส่งเสริมเป็นกิจการเพื่อสังคมนะคะ มี รูปแบบกาแฟดริปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำเป็นกาแฟสดในพื้นที่อุทยานเป็นการส่งเสริมต่อต่อยอดเรื่องการตลาดให้กับเกษตรกรในพื้นที่อะค่ะ เอ่อสายพันธุ์ก็จะเป็นอาราบิก้าคาติมอร์นะคะ แล้วก็ข้อแตกต่างจากกาแฟที่อื่นก็คือของเราเป็น กาแฟที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ International อะค่ะ ก็คือเป็นกาแฟเกษตรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็ ขอบคุณพี่ยุ้ยมากครับที่มาให้รายละเอียดตรงนี้ ผมเองผมก็เพิ่งรู้ด้วยว่ากาแฟที่ผมทาน อ๋อมาจากเกษตรกรและมาจากการส่งเสริมตรงนี้ด้วย ก็ขอขอบคุณพี่ยุ้ยไว้ณตรงนี้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ